สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันจ้า ซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างของทั้งหมดฉีดด้วย vinegar หรือน้ำส้มสายชูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม เกือบจะครบ100คนแล้วค่ะ พอเห็นมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะเย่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 อัดไปก็โดนสาเขาบ่นไปนะคะเมื่อกี้นี้เสียงดังเกินไปจ้า
เย้
มาจ้า มาดูกันเลยว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ ซื้อไม่เยอะนะคะ เอาเท่าที่จำเป็นจ้า เราก็จะมีน้ำแครอทนะคะ ขวดสีเหลืองๆจ้า แล้วก็ขวดสีแดงนี่น้ำทับทิมนะคะ แล้วก็มีนมจ้า มีขนมปังอย่างที่คุณสาเขาชอบนะคะ แต่ตัวเองไม่ชอบแบบนี้ค่ะ <laughs> รอบนี้มีเห็ดด้วยนะคะนี่ เราก็มาฉีดกันแล้วจ้า น้ำส้มสายชู ฉีดไปทุกถุงเลย แล้วเดี๋ยวก็จะมาเอาผ้าเช็ดกันนะคะ ให้แห้งๆ แล้วค่อยเอาเก็บเข้าตู้เย็นจ้า คุณลูกเขาก็เป็นคนทำนะคะ ถ้าซื้อมาน้อยๆนี่ก็จะปล่อยให้เขาทำเองเลยจ้า แขนเขาขาวมากเลยนะคะนั่น <laughs> คือตอนออกไปซื้อของนี่เราก็จะพกขวดฉีดน้ำส้มสายชูไปด้วยนะคะ พอซื้อเสร็จก็ฉีดกันตั้งแต่ในรถเข็นเลยค่ะ แต่ออกมาฉีดข้างนอกนะคะ <laughs> เคยฉีดแล้วมีคนมายืนมอง แล้วเขาก็ขำกันด้วยค่ะ <laughs> แต่เราก็ไม่สนใจเราก็ฉีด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 ค่ะ ก่อนเอาขึ้นรถ แล้วก็พอมาถึงบ้านเราก็ใช้วิธีนี้อีกทีนึงค่ะ เพราะเราก็ไม่มั่นใจนะคะ ที่นี่โควิดก็แรงด้วยค่ะ มาม่านี้ก็ตกดึกนะคะ ดึกๆเราก็มาหิวกันค่ะ 2คนแม่ลูก กินมาม่ากันคนละชามจ้า ของคุณลูกก็จะเป็นมาม่าแห้งจ้า ใส่น้ำพริกนรกด้วยนะคะนั่น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ จุบุจุบุ